ค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะพูดถึงในเรื่องของการสร้างเว็บแอปนะคะ ระบบส่งและตรวจงานออนไลน์ นะคะซึ่งเป็นการทำงานระหว่าง Canva AI แล้วก็เก็บข้อมูลที่ Google Sheet นะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างระบบที่อยู่ใน Padlet นะคะอันนี้ก็จะเป็นการกรอกข้อมูล แล้วก็ ข้อมูลที่กรอกในตัวเว็บแอปของเราเนี่ยนะคะที่สร้างด้วย Canva เนี่ยก็จะถูกเก็บไว้ที่ Google Sheet นะคะ โดยอัตโนมัติ step แรกนะคะ เรามาดูที่ตัว prompt กันก่อนนะคะ คุณครูได้เอา prompt นะคะไปวางไว้ใน Padlet เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูสามารถ Copy นะคะ หรือทำสำเนาไปได้เลยนะ ไปดูทีละส่วนนะคะ ในส่วนแรกนะคะ ส่วนที่จะเป็นในเรื่องของโทนสี คุณครูก็สามารถปรับแก้ได้เลยนะคะ ในส่วนของ header นะคะ ก็คือส่วนบนของเว็บเราเนี่ย มีการใส่โลโก้นะคะ โลโก้ ซึ่งตัวแดงๆเนาะ ยู อาร์ แอล ตรงตัวแดงๆเนี่ยค่ะ เรา จะต้องมีการปรับ เนาะ คุณครูเอาไปใช้ก็ทำการปรับให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีการ ใส่ลิงก์นะคะ จากแอปสคริปต์ด้วย อ่า อันนี้จะเป็น prompt นะคะ คร่าวๆ ค่ะ คุณครู copy prompt นะคะ ที่แจกให้นะคะ เอาไปวางใน Canva AI นะคะ แล้วก็ทำการปรับแก้ไปทีละส่วนพร้อมกันเลยนะคะ อ่าส่วนแรกนะคะจะเป็นส่วนของ header นะคะ header คือส่วนบนนะคะ header ที่เว้นไว้สีแดงๆเนาะก็จะเป็นใส่โลโก้ ยู อาร์ แอล นะคะ ซึ่งในการใส่โลโก้เนี่ยเราจะต้องมีการฝาก ฝากรูปที่เราจะใส่เนี่ยไว้ใน เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะคะ ขออนุญาตแนะนำเป็น pic dot in dot th นะคะ ในการฝากรูปนะคะ คุณครูก็ ล็อกอินเข้าสู่ระบบตามปกติเลย แล้วก็กดที่อัปโหลดรูปภาพนะคะ เราก็จะมีรูปภาพที่เราฝากไว้บนเว็บไซต์นี้นะคะ เรากดไปที่ตัวโลโก้ของเรานะคะ แล้วก็ทำการ copy link นะคะ กดตรงปุ่มคัดลอกคัดลอกได้เลย เสร็จแล้วคุณครูก็นำลิงก์นะคะมาใส่ ต่อท้ายในบรรทัดแรกนะคะ ใส่โลโก้ Ctrl V วางได้เลยค่ะ อ่า เสร็จเป็นในส่วนของทางด้านส่วนของโลโก้นะคะ ต่อมานะคะตรง ยู อาร์ แอล เอ็กซ์ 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 นะคะ ลิงก์จาก App Script ตัวนี้แหละค่ะ คือการที่เราจะให้ตัว Canva เอ ไอ ของเราเนี่ยคุยกับ Google Sheet นะ ว่าเราจะเอาข้อมูลที่กรอกเนี่ยไปใส่ใน Google Sheet นะคะ ผ่านส่วนขยาย App Script นั่นเอง อ่ะ คุณครูก็ทำการ เปิดนะคะ Google Sheet ขึ้นมาใหม่นะคะ เปิด Google Sheet แล้วก็สร้าง Spreadsheet ใหม่นะคะ เปลี่ยนชื่อ Spreadsheet เป็น ระบบส่งงานนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วให้คุณครูไปที่เมนูส่วนขยายและเลือก App Script นะคะ มันก็จะทำการ มาหน้าที่ App Script นะคะ ในส่วนของชื่อโครงการด้านบนนะคะ คุณครูก็เปลี่ยนเป็น ระบบส่งงานได้เลย ค่ะ เมื่อทำการ สร้าง App Script เตรียมรอแล้วนะคะ ให้คุณครูไปที่ เราจะนำลิงก์เนี่ย App Script เนี้ยค่ะ ไปแปะไว้ในที่พร้อมที่เรา รอไว้เมื่อกี้เนาะ ให้คุณครูไปที่ปุ่มการทำให้ใช้งานได้นะคะ และเลือกจัดการการทำให้ใช้งานได้ ต่อมานะคะ สร้างการทำให้ใช้งานได้นะคะ ไปที่รูปฟันเฟืองและเลือกเป็นเว็บแอป ตอนนี้นะคะเราก็จะทำการ เปิดสิทธิ์การเข้าถึงนะคะ เปลี่ยนเป็นทุกคนแล้วก็กดไปที่การทำให้ใช้งานได้นะคะ มันก็จะเด้งหน้าต่างขึ้นมา เราไปที่มองไปที่เว็บแอปนะคะ ยู อาร์ แอล ของเว็บแอปนั่นเอง เรากดคัดลอกนะคะ และนำไปวางที่ prompt ที่ Canva เมื่อกี้ที่เราเตรียมไว้ ตรง อ่า เอ็กซ์ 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 นะคะ ยู อาร์ แอล จาก App Script นั่นเอง ค่ะ เมื่อคุณครูปรับแต่ง prompt เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการกดส่งเพื่อให้ Canva เนี่ยมันเจนโค้ดขึ้นมานะคะ แต่ในรอบนี้นะคะ สิ่งที่เราได้นะ เราจะได้ จี เอส Code กลับมานะคะ ซึ่งให้คุณครูมองทางด้านซ้ายมือลงตรงช่องแชทนั่นเองนะคะ เราจะได้ จี เอส Code กลับมา โค้ดตัวนี้นะคะ เอาไปทำอะไร เราจะนำโค้ดตัวนี้ไปใส่ที่ App Script นะคะ เพื่อให้มันติดต่อสื่อสารกันระหว่าง ตัว Canva เอ ไอ นะคะ กับ Google Sheet นั่นเอง คุณครูนะคะ คุณครูมองทางด้านซ้ายมือแล้วก็ เริ่ม Copy นะคะ ตั้งแต่บรรทัดที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าฟังก์ชัน อ่า ฟังก์ชันแล้วก็ลากยาวจนถึงปีกาสุดท้ายนะคะ ถ้าคุณครูก๊อปมาไม่หมดเนี่ย มันจะเกิดการ error ได้นะคะ ถึงปีกาสุดท้าย เสร็จแล้วคุณครูกลับมาที่ตัวแอปสคริปต์นะคะ ระบบส่งงานเมื่อสักครู่นี้ที่เราสร้างไว้ ลบนะคะ ลบโค้ดที่เขาพิมพ์ให้ ลบทิ้งก่อนนะคะ แล้วก็ วางโค้ดที่ Canva ให้เมื่อสักครู่นี้นะคะ วาง เสร็จแล้วให้คุณครู ตรวจดูนะคะว่ามีตรงนี้ไหมนะคะ ตรง get sheet by name นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการ ตั้งชื่อ ตัวชื่อแท็บ sheet นะคะ ด้านล่างของ Google Sheet ให้คุณครูนะคะ copy copy คำที่อยู่ในวงเล็บนี้ไปเลยนะคะ และนำไปวางที่แท็บ sheet Google Sheet นะคะ เสร็จแล้วให้คุณครูกดการทำให้ใช้งานได้ การจัดการการเข้าถึงนะคะ ใช้งาน กดรูปดินสอให้เป็นเวอร์ชันใหม่นะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วคุณครูก็กด ตามคลิปให้สิทธิ์เข้าถึงนี้ได้เลย อ่า เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูลองเทสระบบดูนะคะว่า มันเด้งมาหรือยัง
ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการทดสอบระบบนะคะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นหน้าเว็บนะคะ คุณครูลองกรอกข้อมูลลงไปนะคะ ทางด้านขวามือจะเป็นใน Google Sheet นะคะ จะเห็นได้ว่ามันขึ้นข้อมูลให้อัตโนมัติเลยพร้อมหัวคอลัมน์นั่นเองนะคะ เมื่อเช็คแถบตรงคอลัมน์เนาะ ตรงคอลัมน์สถานะนะคะ ถ้าคุณครูเปลี่ยนเป็นอ่าตรวจแล้วนะคะ และ มาเรียกข้อมูลที่ ด้านเว็บแอปของเราเนาะ ตรงที่ระบบของเรานะคะ เรียกข้อมูลใหม่ จะเห็นได้ว่ามี ตรงแถบนะคะ สถานะจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ขึ้นเป็นตรวจแล้ว พร้อมกับแถบสีเขียวให้เราด้วยนั่นเองนะคะ เมื่อคุณครูโอเคกับเวอร์ชันนี้แล้วนะคะ ให้คุณครูกดไปที่ใช้ในดีไซน์นะคะ เว็บไซต์นะคะ แล้วก็เผยแพร่เว็บไซต์ ทำการเผยแพร่ให้เรียบร้อย เท่านี้เราก็จะได้ระบบส่งงานแบบออนไลน์นะคะ สามารถเรียกดูได้ แบบออนไลน์แบบเรียลไทม์นะคะ มีอัปเดตสถานะให้คุณครูได้ ลองใช้งานกันนะคะ